สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพนเลิฟทาโร่นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะ ในแพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่า เขาอยากจะบอกคุณว่านะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับสับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa ที่ต้องพูดอย่างนี้ทุกครั้งมันเป็นเพราะว่ามันจะมีผู้ติดตามเก่า เขาเข้าใจอยู่แล้ว แต่บางครั้งผู้ที่ติดตามใหม่ เขายังไม่ค่อยเข้าใจกับตรงนี้ก็ต้องอธิบายนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันไปซะก่อนละ <laughs> เขานะคะ เขาเป็นคนที่มีความรักที่ดีนะ เนี่ย ไม่ใช่สภาพ <laughs> รูปร่างหน้าตาจะหล่อเหลาเนี่ย อย่างนี้เลยเนี่ย โอ้แนวเป็นแบบ แต่งตัวกางเกงยีนเสื้อผ้านะ เสื้อยืด เขาหล่อมากแล้วเขาก็น่ารักมากด้วยแหละ เนี่ยใส่เสื้อดำมีความไม่มั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ มีความอมทุกข์อยู่ในนั้น แต่ถือดอกไม้สีแดงมี passion เนี่ยนะถึงจะมีความเขาเรียกไม่มั่นใจ แต่ก็ยังอยากมีความรักจ้า ว่าอยากจะบอกคุณว่า เขารู้สึกเขาหึงหวงคุณมากนะ ไม่ว่า คุณจะแต่งตัวในรูปแบบไหนอะเวลาเขาเห็นอะเขาจะรู้สึก ไม่โอเค ยิ่งถ้าเกิดคุณ โพสต์รูปนะคะ ใน Facebook Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่ นะที่ออกแนวเป็นแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ย เขาจะรู้สึกแบบ ทำไมจะต้องใส่ขนาดนั้น คืออยากเห็นแค่คนเดียวไงเพราะจริงๆในใจเขาอะเขามองคุณเป็น The Empress The Empress ก็คือคนในใจคนที่เขาปรารถนาที่อยากที่จะให้เป็น แม่ของลูกเขาเป็นพ่อของลูกเขาสลับกันนะคะ อย่างนี้ และ เข้าคอนเทนต์เขาอยากจะบอกว่าอะไร เขาอยากจะบอกว่าโอ๊ย ทุกเวลาค่ำคืนอะนะ เขาอะไม่มีคืนไหนเลยที่เขาจะไม่คิดถึงคุณอะเวลาเขาคิดถึงคุณอะเขา รู้สึกเหงามากๆเพราะว่า อาจจะเป็นช่วงที่ว่าเขายังไม่สามารถที่จะเดินทางมาหาคุณได้หรือการเงินของเขายังมีปัญหาอยู่นะคะ เขาก็มีการเฝ้าร้องขอนะอยากให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีมีเงินมีอะไรที่ดีทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยสามารถประสบความสำเร็จได้ แล้วก็จะบอกว่า เธออย่าเพิ่งตั้งกำแพงกับเรานะ ที่เราช้าบ้างที่เราไม่ได้ทำอะไรบ้างเป็นเพราะว่าเราเป็นคนที่คิดเยอะคิดอะไรหลายอย่างในนั้นนะก็มีเธออยู่เธอไม่ต้องกลัวหรอก เราจะไม่ทำให้เธอผิดหวังหรือเสียใจเรากำลังจะไปหาเธอแล้วนะเร็วๆนี้แหละรอหน่อยนะ